อยู่กันสักพักทีนี้ผมรักรักรักอยู่ดีๆก็มาใกล้ผมไม่ปล่อยไม่ง่ายง่ายส่งสัญญาณมาเลยสิได้ได้ป่ะ รักกัน ใจฉัน เธอฉันเธอ ฉันที่พบเธอ เราที่แล้ว เอาใจฉันไป อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ ไม่บ่อยๆอย่างนี้คงไม่แปลกคงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักกันที่หลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน ใจฉันเป็น ฉันว่าเธอมีอาการ มันเป็นมันเป็นเป็นจังหวะ แล้วเธอ เป็นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะฉันก็อยากจังหวะเคยจับจะไม่รักไม่ได้ขอจับจังหวะที่จะโดนไอ้วอนเนี่ยคุยกันแล้วมาละส่งสัญญาณให้เราทราบได้ได้ป่ะเอ้ย เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆสักรอบหนึ่งหน่อยเร็ว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ได้ได้ได้ ได้เธอได้ใจ เอาเธอฉันไป ฉันได้ทั้งคืน ได้อีกได้อีกรู้ไหมเธอได้อีก อย่าปล่อยลีลารุดเลยมันรอยไม่ชัวร์ ใครกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่แปลก คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจากใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน รักในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอคงมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ฉันว่าเธอก็มีอาการเช่นนี้ ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง แค่นี้เอง แต่ในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการเช่น ว่ากันใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
นี่มัน ทู พี เอ็ม นี่
โอ้โห
โอ้ โห
อยากจะบอกว่าเป็นการโชว์ที่หล่อมากจริงๆครับกันครับ
ที่สุดเลยครับ มีไหมครับเนี่ยโชว์แล้วชมตัวเองเนี่ยครับ
มีที่ไหนล่ะ นิดนึงนิดนึง
นี่ไงโอเค ชอบไหมครับ สนุกไหมครับ เอาอีกไหมครับ เสียใจด้วยครับมีแค่นี้ครับ
ไอ้บ้าเขาไม่บอกว่าเอาอีกเออ
แล้วจะบิ้วทำไม
เออเป็นไงครับชอบจังหวะหัวใจของกันริทเซนไหมครับ
อ่า
กันครับ
ครับ
รู้ไหมครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีรถไฟชนิดหนึ่งดังนะ
ครับ จริงไหม
เออแบบดังมากเลยอ่ะ
อ่า
ชินกันเซ็นเออ
เออ
เออดังจริงๆนะ
แต่ว่าเมืองไทยมีดังกว่านั้นนะครับ
อะไรนะครับลิศ
รถไฟชนิดนี้ครับ
ครับ
ริทกันเซ็น
โอ้ โห สุดยอดจริงๆ
เป็นมุกที่
ไงล่ะ
อวยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ
ใช่ครับ
ไม่มีใครให้กำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะครับ
ครับผมตอนนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะเบื่อกับมุกแป๊กๆของพวกเราแล้วนะครับ
เออผมก็พอขายได้อยู่
เรา อะไรฮะ
ใช่
อะไรนะ
รักฤทธิ์ รักฤทธิ์ รักเซน
รัก รักริทรักเซนรักกัน
จ้า
พวกเราก็ รักทุกคนนะครับ นะ
I love you baby
โอ้โห นี่นี่คุณไปหัดพูดภาษาอังกฤษมาแต่ตอนไหนครับ
ภาษาอังกฤษครับ
นะอ่ะตอนนี้นะครับจังหวะหัวใจจบไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อยากฟังเพลงเดี่ยวของพวกเราทั้งสามคนไหมครับ เพลงต่อไปนี้เป็นความรักที่เกิดขึ้นบนมอเตอร์ไซค์ครับ
ไม่ใช่แล้วก็ อธิบายด้วยครับอธิบายด้วยจะเล่นอันนี้ขอแบบชัดๆเลยครับ
เป็นเป็นความรักที่เกิดขึ้นบนมอเตอร์ไซค์เพราะว่าพบซ้อนพอลงกันซ้อนมอเตอร์ไซค์ไงพอลงรถปุ๊บเลิกกัน
เลิกกันเลย
ไม่ได้ซ้อน
เพราะไม่ได้ซ้อนไง
ท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้พวกเราขอไว้อาลัยให้กับมุกนี้เป็นเวลาหนึ่งนาทีครับผม นะครับ
กันครับถึงมุกที่เล่นจะเป็นมุกแป๊กนะครับ
ครับผม แต่ว่า
แต่มันก็ไม่ใช่แป๊กธรรมดานะครับ
เพราะว่า
มันแป๊กแรกเลยเป็นรักแรกนะครับ
ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับ
ครับ
เป็นลิเกเก่ามาก่อน ถูกต้องฮะ
กันครับครับผมว่าจะมัวเสียเวลากับมุกอะไรอย่างนี้เลยครับ
ดีครับ
เราไปพบกับอ่า
ขอยกเวทีนี้ดีกว่า
อ่า
ให้กับผู้ชายคนนี้ครับ
ผู้ชายกำลังจะหมดแรงฮะ
ผู้ชายที่
โอ้ยไม่เล่นเลยดีกว่าไม่น่าเล่นเลยเราอ่ะ
ขอกลับขอเชิญพบกับผู้ชายหน้ามนคนหน้าอ้วน
โอ้โห ส่งให้มันหล่อหล่อๆได้ไหมครับ คนนะอ้วน
ไปพบกับเซนเดอะสตาร์ครับ